สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมากันต่อในเรื่องของตัว Big O นะครับ แต่ว่า Big O ในที่นี้เนี่ยเราจะเป็นการดูว่าตัวอย่างของโค้ด Java ของเรานะครับ มันมีหน้าตาเป็นยังไงเนาะแล้วก็นอกจากนั้นแล้ว ตัวรูปภาพตัวนี้เนี่ยก็ผมมีการปรับเปลี่ยนรูปนิดนึงนะครับ ผมเปลี่ยนจะว่ายังไงดีนะก็คืออัปเดตรูปให้มันแบบว่ามีอัปเดตให้มันแบบไม่ misleading จากตัวเก่าเนาะเพราะจากตัวเก่าเนี่ย รูปของผมมันสเปซสปะ แล้วก็เส้นมันทับกันเนาะมันอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ย เห็นตัว part ในช่วงแบบว่าอะไรนะ ช่วงก่อนที่มันจะ raise ตรงเนี้ยครับผมอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ ผมก็เลยแบบมีการปรับเปลี่ยนรูปนะครับ ให้มันแบบว่าดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมีแบบ constant log n logarithm แล้วก็ linear อันนี้ก็คือ อันนี้ linear logarithm เนาะแล้วก็อันต่อไปก็คือจะเป็นฟังก์ชันประเภทของ quadratic นะครับ ก็คือ square เนี่ย ตัวนี้ก็คือ quadratic เนาะแล้วก็ตัว2ยกกำลัง n ตัวนี้เราเรียกการเลือกตรงนี้เนาะก็คือว่า exponential เนาะเออผมก็ลืมไปเลยว่า <coughs> ในศัพท์คณิตศาสตร์มันมีตรงนี้อยู่เนาะก็คือมันอยู่แถวๆนี่แหละ log กับ exponential นะ ก็คือมันสลับกันนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็factorial เนาะโอเค ก็อันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตรูปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูโค้ดตัวอย่างกันนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ตัว constant time กันก่อนเนาะผมก็ทำรูปเอาไว้บ้างแล้วเออทำโค้ดเอาไว้บ้างแล้วนะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมดนี่เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างนะครับผมแต่ว่าตอนที่เราแบบไปเรียนเรื่องอื่นๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพา implement นะครับ ก็อ่ะโอเค นี่ก็คือแบบโค้ดตัวอย่างของ constant time นะครับผมจะเห็นว่า เอ้ยมันแบบ ไม่ค่อยมีอะไรเลยปะใช่ไหมก็แบบเข้ามาปุ๊บ print เข้ามาปุ๊บ access data อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าผมยกตัวอย่างว่า เราต้องการที่จะหาจะว่ายังไงดีนะครับผมพื้นที่สามเหลี่ยมเนาะก็มันจะมีอะไรบ้าง มีค่าคงที่1ส่วน2หรือว่า 0.5 นะครับผมแล้วก็คูณฐานคูณสูง ซึ่งสิ่งที่รับมาเนี่ยก็จะมีฐานกับสูง แค่นั้นก็จะได้ผลลัพธ์ไปแล้วนะครับผมอ่ะไอตัวโปรแกรมแบบนี้แหละเขาจะเรียกมันว่า constant time นะ อันต่อไปนะครับผมตัวไหนเราจะเริ่มตัวไหนดีที่น่าจะเห็นผลง่ายที่สุดอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มที่ตัว linear ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวนกลับมาที่ตัว logarithm นะครับ logarithm หรือว่า log n เนาะไปเริ่มที่ linear ก่อนนะครับ linear เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยก็คือว่าผมจะใช้ค่า Summation นะครับผม summation ตัวนี้เนี่ย linear time ก็ถ้าเกิดว่าเรา summation ตั้งแต่ 0 ไปจนถึงค่า <coughs> จะว่ายังไงดี n นะครับผมไปจนถึงค่าก่อน n เนาะก็จะเป็นสมมติผมใส่ 5 ก็จะเป็นตั้งแต่ 0 ไปถึง 4 นะครับผมแล้วก็บวกกันก็จะได้ result นะก็ถ้าเกิดว่ามันก็จะมีหมวดที่เป็นคณิตศาสตร์เหมือนกันที่เราแบบว่ารับsummation ตัวนี้เข้ามา แล้วก็ใช้สูตรสมการเดียวนะครับผมแล้วก็จะได้ constant time ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นตัวอย่างของการทำ linear time เนาะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่านี่ตัวนี้นะครับผม linear time เหมือนกันนะครับfind min กับ max นะครับผม find min กับ max เนี่ยเราจะเห็นว่าไอตัว array ที่ถูกส่งเข้ามานะครับผมเป็น array of integer เนาะอันนี้ผม assume ว่าทุกคนที่เข้ามาดูซีรีส์นี้คือมีความรู้ Java อยู่พอสมควรแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น array เนาะที่มีเป็น integer แล้วก็เราต้องการที่จะหาค่า min กับ max นะครับผมก็ตัวนี้เป็นเหมือนเทคนิคในการเขียนโปรแกรมอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหาค่า min เราก็ assign ค่า maximum value ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา compare ค่า current values ในแต่ละ element แล้วก็นำมา assign ใส่ตัว min นะครับตัวนี้อันนี้คือมันเตือนว่าเราใช้เป็น for each ได้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องการที่จะให้ทุกคนเห็นแบบรูปแบบของ fundamental เนาะก็คือจะวนตั้งแต่ index ที่ 0 ไปจนถึง index ก่อน index สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการ compare min แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการ compare max นะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นตัว min กับ max เนาะอันนี้คือเป็นรูปแบบของตัวโปรแกรมชุดนี้นะครับ โดยที่ว่า min กับ max ก็อ่ะเรามี loop เดียวนะครับผมในการหาค่า min กับ max อ่ะแล้วถ้าเกิดอ่ะไอเจ้าสิ่งนี้นะครับผมมาผมมีเวอร์ชัน2นะหา min กับ max เหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมดันแบ่ง min กับ max ออกเป็น2 loop นะครับ ทุกคนจะคิดว่าไม่รู้ว่าบางคนเนาะบางคนที่แบบว่า มองเห็น loop ตรงนี้แล้วเขาจะบอกว่าเอ้ยแบบนี้นี่มันน่าจะง่ายกว่า มันน่าจะแบบเร็วกว่าหรือเปล่า เพราะว่ามันมี loop เดียวนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็น2 loop เนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมสิ่งที่ผมอยากจะดูเพิ่มอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันวนเป็น loop เดียวนะครับผมก็จะเป็น n เนาะก็จะเป็น O of n อันนี้คือตัวนี้นะ ตัว min max 1นะครับ แต่อันที่2เนี่ยมันจะคือจะเป็นตัว 2n นะครับผม 2n ก็คือ n เนี่ยมันเกิดจากการที่เราวน range ตัวนี้นะครับผม n เท่ากับ length of array นะครับ อันนี้วน 2 รอบเนาะก็เป็น 2n แต่ว่ากฎของการเขียน Big O นะครับผมก็คือว่าเราจะพยายาม drop constant ให้มากที่สุดนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเป็น 1 เนาะก็โอเค เราเปลี่ยนเป็น 1ปุ๊บ อย่างนี้เนาะก็จะเป็น 1n ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาที่เราต้องการที่จะเปรียบเทียบอัลกอริทึมเนี่ยเรามักจะใช้ big N มาใช้ในการ compare ดูนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในหมวดเดียวกัน เราก็โอเค ถือว่าเป็นการยอมรับได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดมันแบบอัลกอริทึมของเรามันแบบพุ่งทะยานไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณานะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเนาะผมวนกลับปุ๊บ โอเค อันนี้ก็อันต่อไปนะครับผมก็คือ has duplicate element นะ duplicate element เนี่ยก็คือผมมีการใช้เป็นตัวเทคนิคในการใช้เซตหาค่าซ้ำที่จากเซตจาก list A กับ B นะครับผมก็จะว่ายังไงดีเป็นการ combine ตัว collection framework ของตัว Java เนาะแต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะทำการวนหาค่าเข้าไปเอาค่า A เนี่ยใส่เข้าไปในเซตก่อนนะครับผมแล้วก็ให้ B เนี่ยเข้าไปวนหาทีหลังนะซึ่งไอ้เจ้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะอยู่ในหมวดของ n ตัวนี้แต่ว่าวิธีการของมันเนี่ยจะเป็น 2 ตัวแปรนะครับพอเป็น 2 ตัวแปรอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยมันเป็น n คูณมันจะแบบเป็น n กับ m แต่ว่าไอตัวนี้ของมันนะครับผม big O ของมันเนี่ยก็คือจะเป็น n บวก m เนาะอ่ะถ้าเกิดว่าผมใส่เป็นอย่างนี้เลยเนาะ a บวก b แล้วกัน ซึ่งไอ้เจ้านี้เนี่ยก็คือเป็นการวน a แล้วก็เป็นการวน b นะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเราจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเราจะเอา data ใส่เข้าไปที่เซตนะครับ พอเรา data ใส่เข้าไปที่เซตเนี่ยแล้วตัวเซตเรามีวิธีการใช้งานมันยังไงนะครับผมเราเนี่ยเอาไอตัว value ตัวนี้ใส่เข้าไปในเซตเพราะฉะนั้นแล้ว value ตัวนี้มัน under ตัว a แล้วผลลัพธ์แล้วก็คือว่ามันจะมี space complexity ตัวนี้ก็คือ space complexity นะครับ เท่ากับ a ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามองภาพออกไหมนะ แต่ว่าเราพยายามเอาค่าใน A ทั้งหมดใส่เข้าไปในเซตนะครับผม ซึ่งเซตเนี่ยเป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นภายในโปรแกรมของเรา นะ เราก็อ่ะไอ้เจ้าสิ่งนี้ใส่เข้าไปนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เซตนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เซตแล้วเราต้องการที่จะวน pair นะครับผมเป็น b หาค่าใน a เนาะ ถ้าเราต้องการวน pair ตัวเนี้ยมันจะทำให้ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น n คูณ m หรือว่า a คูณ b นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้คืนมาก็คือ space complexity จะมีค่าเป็น constant time นะ เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมตอนที่แบบเราไปสมัครงานเนาะก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าเป็น trade off ว่า เอ้ย เราต้องการที่จะใช้เป็นตัว time complexity นำหรือว่า space complexity นำนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ space แล้วมันประหยัด time complexity นะครับผมให้เราเลือกใช้ตัว data structure ที่มันเพิ่ม space แล้วก็ไป improve ตัว time complexity ดีกว่า เพราะว่า CPU แพงกว่า RAM นะครับจำเอาไว้ <coughs> อ่ะโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว linear time เนาะมันจะมีอันนึงก็คือตัว linear search ตัวนี้ปุ๊บ ก็น่าจะแบบเข้าใจง่ายเหมือนกันนะครับผมกับตัว find min max ก็คือว่าวนหาทีละตัวนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้อันต่อไปก็คือตัว logarithm นะ logarithm เนี่ยก็ผมยกตัวอย่างเป็น binary search เนาะก็เราเอาค่า array เข้ามาแล้วเราต้องการที่จะหาค่า x นะครับผม แล้วอ่ะคราวนี้คอนเซปต์ของตัว binary search นะก็มันจะเป็นการหั่นทีละครึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าเราวาง left กับ right ก็คือตัวแรกกับตัวสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราหาค่ากลางนะครับผม อันนี้จำไว้ขึ้นใจนะครับผมค่ากลางคือ left บวก right ลบ left หาร2นะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าค่ามันอยู่ตรงกลางก็ return mid return ไปเลยก็คือว่าเราเจอแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ใช่ เราจะเห็นว่าค่า target กับค่ากลางของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่า target ที่เราต้องการที่จะหาเนี่ยมันน้อยกว่า mid นะครับมันน้อยกว่า mid ตัวนี้ให้เราขยับขวาลงมาเนาะก็เดี๋ยวเราก็ถ้าเกิดว่าไปดูในวิดีโอ binary search ก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ อันต่อไปก็คือไหนดี quadratic เนาะเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ quadratic n กำลัง2นะครับโอเค ตัวนี้เป็นตัว bubble sort เนาะผมเข้าไปดูนะครับ นี่เราจะเห็นว่าตัว bubble sort เนี่ยเราก็มี array เข้ามา โดยที่ว่าคอนเซปต์ของตัวแปรที่เราจะทำการวน loop เนี่ยครับผมจะอ้างอิง base จากตัว length ของ array นะครับ ก็อ่ะโอเค bubble sort ก็คือมันจะเป็นการ swap เข้าไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผมเป็นการ bubble ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็อ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของตัว quadratic นะครับผมจะเห็นว่าเป็น2 loop แบบนี้ด้วยกันโดยที่ว่าตัวนี้จะว่ายังไงดีเนาะเป็น length ของตัว array นะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม n log n เนาะเป็น merge sort ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแบบใช้เป็นตัว utility function ไปเลยเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรนะ array sort ไปเลยนะครับผมตัวอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันมีปะนี่ตัวนี้นะครับผมอย่างที่เป็น sort ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นการ sort ให้กับเราแล้วก็ มันโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมตัว utility ตัว sort ที่มันติดมากับตัวภาษาเนี่ยมันจะเป็น n log n นะครับผมเพราะฉะนั้นสามารถ assume ตัวนั้นได้เลยเนาะ แต่ว่า ถ้าเราวนกลับมาเรื่องของ core concept การ implement ด้วยตัวเองเนี่ย ทำไม มันถึงเป็น n log n นะเราต้องอ่ะอันนี้คือ start แล้วก็อันนี้คือ length นะครับผม length ที่เราจะแบบว่าทำการดูนะครับผมโดยที่ว่าเนี่ยตัว merge sort นะครับผมเราอาจจะทำการ ย่อยมันลงไปทีละนิดนะครับผมย่อยลงไปทีละนิดจนกระทั่ง จนถึง จะว่ายังไงดีเล็กที่สุดก่อนนะครับผมซึ่งพอเล็กที่สุดแล้วมันก็จะค่อยๆดูทีละ list compare แล้วก็นำ มาทำการ swap นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเนี้ย merge เนี่ยไอ้ตัว concept merge ตัวเนี้ยครับผมเนี่ยเราจะเห็นว่าเห็นตัวนี้ไหมครับ merge sort ตรงนี้ แล้วไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันก็คือ มันจะ merge แล้วก็ merge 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 เล็กลงไปเรื่อยๆ นะครับผมก็คือว่ามันแบ่งครึ่ง เนาะแบ่งครึ่ง2ที่ เนี่ยครับเราจะเห็นว่ามันแบ่งครึ่ง2ที่ นะครับมันก็จะ merge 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 ลงไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆ merge เข้ามาแล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ตัวนี้นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของตัว merge sort เนาะก็คือหั่นครึ่งแล้วหลังจากนั้นก็นำมา compare ระหว่าง2ตัว นะครับ2 array พูดผิด <coughs> อันต่อไปก็ พูดตรงไหนนะ exponential ตัวนี้นะครับผม exponential ก็คือเป็นพวกตระกูลของ recursion นะผมเอาตัว subset มานะครับผม ก็ subset นะ recursion เนี่ยตัว ที่เป็น2ยกกำลัง n ตัวนี้นะครับผมก็คือว่า มัน เราอะ <coughs> 2ยกกำลัง n เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า branch นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิตัวนี้มันจะเป็นตัวอะไรนะ exponential ที่เป็น ประเภทของ branch ที่แบบว่าเป็นเลือกตาม index ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับผม subset ก็คือว่าเนี่ยพอเราแบบ เราสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับผมแล้วเราจะดูค่าภายในเซตใน num ตัวนั้นนะครับผมแล้วเราแบบ ค่อยๆแบบเข้าไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว นะซึ่งการเลือก branch ในการไปครั้งถัดไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ index เนาะเราเป็นมี index base ปัจจุบันของเราเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่ง branch เนี่ยมันก็จะแบบว่า multiple ไม่ใช่2นะครับผมก็เลยตัวนี้ก็คือเป็นจำนวนของ c นะครับ <coughs> ฮึบ เอ๊ะ C หรือ N นะ โอเค คิดว่าน่าจะถูกนะ factorial นะครับผม factorial ก็คือตัว permutation ตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าตัว permutation เนี่ยก็จะแบบว่ามีการ swap นู่นนี่นะครับ อ่ะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตัวโค้ดตัวอย่างในภาษา Java นะ ก็ถ้าเกิดว่าในระหว่างนี้นะครับผมรู้สึกว่ามีตรงไหนที่เรารู้สึกแปลกๆนะครับผมบอกผมได้เนาะผมอาจจะแบบว่ามีการแบบยกตัวอย่างผิดก็ได้นะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ